คลิปนี้ผมจะพาดูขั้นตอนการซื้อเหรียญ Cryptocurrency บนกระดานเทรดบัญชี บิทคับ สำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี บิทคับ แล้วก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนก็เริ่มจากเราจะต้องนำเงินบาทนะครับจากธนาคารนะครับ โอนเข้ามาที่บัญชี บิทคับ นะครับ ก็เปิดบัญชี บิทคับ ขึ้นมาครับ มาที่หน้าแรกของบัญชี บิทคับ นะครับ แล้วเราก็มาที่คำว่าฝาก ที เอช บี ก็คือฝากเงินบาทนะครับ ด้านบนซ้ายมือครับ จากนั้นมันจะมาหน้านี้นะครับ เราก็ทำการใส่ยอดเงินที่เราต้องการ เราต้องการซื้อเท่าไหร่ก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้กดติ๊กถูกทั้งสี่ช่องนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันการฝาก กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะทำการสร้าง คิว อาร์ Code ให้เรานะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ไปทำการโอนจากธนาคารที่เราผูกไว้กับ บิทคับ นะครับ โดยการเลื่อนไปข้างล่างครับ แล้วกดปุ่มสีเขียว ดาวน์โหลด คิว อาร์ Code นะครับ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นเราก็ไปที่บัญชีธนาคารของเราครับ ขั้นตอนการโอนก็เป็นการโอนเหมือนกับการโอนเข้าสู่บัญชีทั่วๆไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่บัญชี บิทคับ ครับ กลับไปที่หน้าแรกของ บิทคับ เราไปเช็คดูว่าเงินเข้ามาหรือยังกดที่ Wallet ครับ เราจะเห็นว่ามีเงินบาทเข้ามา หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่ม Market นะครับ ด้านล่าง เลือกเหรียญที่เราจะซื้อ ถ้าเราจะซื้อ USDT เราก็เลือก USDT ครับ จากนั้นให้เราดูปุ่มด้านบนตรงอดงกลางเข้ามาซื้อกับขายนะครับ เราจะซื้อเราก็ให้ปุ่มซื้อเป็นสีเขียว กดที่แถบ Market ครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ก็ใส่ยอดเงินเข้าไป ถ้าซื้อหมดเลยก็กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มซื้อด้านล่าง กดตกลง แล้วก็ตกลงอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นว่าการซื้อเหรียญ USDT สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูที่ Wallet ครับ เราเห็นว่ามี USDT ขึ้นมานะครับจำนวน สองจุดแปดแปด ที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็เป็นอันว่าการซื้อเหรียญ USDT ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ